ดูลำบากใจอ่ะน้องโน้ตอธิบายหน่อยดีกว่าค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าคือไม่ได้คิดอะไรเลย คือเฮ้ยอยากอยากคิดนะว่าพอนุชไม่คิดอะไรเลยนุชวาดแบบสูบบุหรี่อะไรยังไม่ใช่
อืม อืม
คือเราอยากจะให้รู้สึกว่าแบบการสูบบุหรี่หรือการอะไรเงี้ยคือสิ่งแย่ๆบางทีมันไม่แย่นะ
อืม
คือมันมันแล้วแต่เราจะมองมันในมุมไหน มันมองเป็นศิลปะก็ได้นี่คือไม่ใช่สูบบุหรี่นี่คือออกมาเป็นผมนะคะ เป็นผมเขาอะไรอย่างเงี้ยคือเราบางอย่างมันอธิบายไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม นี่ไม่ใช่ตะเกียบเหรอคะเข้าใจมาตลอดเวลาเป็นตะเกียบไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อแล้วนี่เป็นเส้นแบบเส้นเส้นหมี่ซั่วอะไรเงี้ยนะคะกินเสร็จแล้วแบบเลอะหัว
เออใช่ใช่ใช่ <laughs> น่ารักมากเออลงสีด้วยสี
อะคริลิกค่ะ
อะคริลิกนะคะอ่ะน้องโน้ตเริ่มที่เท่าไหร่ดีคะ
อ่ากี่บาทดีโจเซฟกี่บาทดีเพื่อน
<laughs> โจเซฟงานหนักมากเลยนะวันนี้
หกบาท
หกบาท
อ่าเริ่มเริ่มที่หกบาทก็ได้นะคะ
ค่ะอ่ะเริ่มเริ่มที่หกบาทนะคะการประมูลของเราในวันนี้อย่างที่บอกไปว่าเอ่อเงินทั้งหมดที่เราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มอบให้กับมูลนิธิยุวพัฒน์ซึ่งจะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆด้อยโอกาสนะคะอ่ะหกบาทมีใครให้มากกว่าหกบาทไหมคะนั่นไงนิ่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เท่าไหร่คะ
ว้าว
สิบบาทไหมสิบบาทไหม
สิบบาทแน่มีสิบบาทตรงนี้แล้วนะคะ
อ่ะหกร้อยมาแล้วหกร้อยบาทน่ารักมากจริงเป็นภาพเดียวในโลกน้องนทจะไม่วาดแบบนี้อีกแล้ววาดใช้เวลาวาดนานเท่าไหร่คะ
อันนี้ประมาณไม่นานมากเพราะมันด้วยความที่มันเป็นบล็อกสีแต่ใช้เวลาการแบบเลือกสีเลือกเลือก shape นานนะคะคือเราเล่นกับพวกแบบ shape อะค่ะแล้วก็สีเยอะๆคือเราจะไม่มีการแบบแรงเงาหรือมีการ
ค่ะ
blend สีอะไรเลยคือเป็นแบบ block color อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอ่ะมีใครให้มากกว่าหกร้อยคะอุ้ยพันหนึ่งค่ะหนึ่งพันบาทนะคะภาพนี้ภาพเดียวของน้องนท
แม่แม่
ลด แม่ <laughs> สู้เขาสิ ทางด้าน
อ่า
สองพันบาทค่ะสองพันบาทนะคะภาพนี้ผมน่ารักมากน้องนทลองตั้งชื่อหน่อยไหมคะจะได้มีความผูกพันมากขึ้น
อ่าเป็นอะไรดีอ่ะเป็น
เราถามโจถามโจเซฟไหมโจเซฟตอบได้
การกินบะหมี่ซั่วในคืนวันนั้น
<laughs> ภาพการกินบะหมี่ซั่วในคืนวันนั้น สองพัน บาท มีใครให้มากกว่า สองพัน บาทไหมคะ สองพันหกร้อย บาทค่ะนะ สองพันหกร้อย บาท เป็นการประมูลที่เงียบมากเลยนะคะ ทุกคนดูเครียดนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเครียดสิเรามาทำบุญกันนะคะ
ไม่เครียดทำบุญ สามพัน บาททางด้านนู้นค่ะ สู้ไหม สามพันห้าร้อย บาท อย่างที่บอกนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ทำบุญนะคะ สี่พัน บาทค่ะ เกือบจะได้ทุนการศึกษาแล้ว เจ็ดพัน บาทนี่คือหนึ่งปี ทางด้านนู้น สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ สี่พันห้าร้อย บาท ห้าพัน บาท ห้าพันห้าร้อย บาทสนุกจังเลย จะสู้กันเองทำไมล่ะนั่นน่ะสองคนนะ ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ ยังไม่ถึงทุนการศึกษาน้องหนึ่งปีแล้ว อย่างที่บอก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดที่ได้วันนี้ทำบุญนะคะ อ่ะ หกพัน บาทค่ะ น้องโน้ตคะ ไปต่อดีคะน้องโน้ตคะ หกพัน บาท มีใครให้มากกว่า หกพัน บาทไหมคะ
อ๋อบิวบิว
อ่า น้องน้องโน้ตช่วยบิ้วหน่อย
บิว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 
<laughs> ทำงานดีนะอ่ะ หกพัน บาทค่ะ
หกพันบาทนะคะ ก็คือ เจ็ดพันบาทจะครบทุนการศึกษา
หนึ่งปีค่ะ
หนึ่งปี โอ
หนึ่งปี้ค่ะหนึ่งปีของน้อง
อีกหนึ่งพันเอง หกพันหก
หกพันหกร้อย บาท มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
อีกแค่สี่ร้อยบาทนะคะ จะเป็น
ทุนการศึกษาหนึ่งปีของน้องๆ
ทุนการศึกษา
มีใคร มีใคร มีใครให้มากกว่า หกพันหกร้อย บาทไหมคะ หกพันหกร้อย บาท หกพันหกร้อยบาท
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวเล็ก
เอาไหม
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท โอ้ย น่ารักจังเลย
หรือว่าความจริงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าทุกคนมีจิตอยากจะร่วมทำบุญด้วย เอาเงินมารวมกันก็ได้นะคะ แล้วก็
ได้นะ ได้นะ ได้นะ
แล้วก็ประมูลไปแล้วไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์สักที่
<laughs> ค่ะ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันบาทค่ะ มีใครให้มากกว่า เจ็ดพัน บาทไหมคะ ภาพนี้ทำบุญด้วยกัน แล้วก็เอาไปติดหัวนอนได้นะคะ น้องนนท์คะ ภาพนี้ควรจะติดกับ กับกำแพงสีอะไรดีคะ
นุชว่านะคะ สีเหลืองไปเลย เพราะว่ามันจะได้แมทช์กับตรงนี้ หรือไม่ก็สีเขียว
จริงจริงๆติดติดในรถก็ได้นะ
ยากละบ้านใครมีกำแพงสีเหลือง
อะไรนะ
ติดในรถติดในรถ
ติดในรถ
ติดในรถ
ยังไงอะ
ติดข้างหน้าเลยแบบคนที่เขาสวนมานึกว่าแบบเป็นคนขับไง
อ๋อ
ตกใจ
อ๋อ
เออดีนะ
อะไร
ไอเดียดีนะโจเซฟ
เจ็ดพันบาท มีใครให้มากกว่า เจ็ดพัน บาทไหมคะ
ขาวก็ได้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่ผ้ามันมีสีเยอะอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ขาวเออกำแพงขาวดูจะมี
จริงเพิ่มเพิ่มร้อยหนึ่งได้ไหมถ้าสมมติเจ็ดพันหนึ่งร้อยได้ไหม
เปอร์เซ็นต์
ได้สิ
ได้สิคะ
อ่าได้นะอ่า
ได้สิคะ
เอาไหมพี่
เจ็ดพัน บาท มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ เจ็ดพัน
อ่าเห็นไหม
โอ้เจ็ดพันสอง
สองร้อยบาท เจ็ดพันสองร้อย บาท เจ็ดพันสามร้อย บาทค่ะ
ต้องขึ้นทีละร้อยอย่างเงี้ยจะตื่นเต้นหน่อยเออ
ขึ้นทีละหนึ่งร้อยบาท เอาไหม ภาพเดียวนะ นดไม่วาดภาพบ่อยๆนะ เดี๋ยวนี้นดยุ่งมากเลย
พี่ไม่สู้ก็ไม่ได้นะเออ
ไม่ค่อยได้วาดเลย ยิ่งภาพที่เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้
อ๋อ เจ็ดพันหก
เจ็ดพันหกร้อยบาท ใครให้มากกว่านี้ไหมคะ น้องนด นับไหม
อ่านับเลยก็ได้
เจ็ดพันหกร้อยบาท มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ เจ็ดพันหกร้อย บาท ทำบุญ ทำบุญ คิดไว้ทำบุญทำบุญ
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าถึงแปดแปดพันเราจะสมทบอีกสองพันให้ครบหนึ่งหมื่นค่ะ
อ่า นดจะสมทบอีก สองพัน บาทค่ะ หุ้นกันไหมคะ เจ็ดพันหกร้อย บาท
โอ้
แปดพันบาทงั้นเราขอนับตรง
เออ
แปดพัน บาทตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แปดพัน บาทค่ะวู้ฮู้
ขอบคุณมากค่ะ
จริงๆแล้วเราต้องบอกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะเพราะว่าจะมีของน้องโน้ตอีก
ใช่
สองพัน บาทนะคะขอบคุณมากๆที่มาช่วยปันกันในวันนี้นะคะน้องโน้ตมอบนิดนึงนะคะ
ค่ะ ขอบคุณผู้ทุกผู้เอ่อสนับสนุนใจดีและ และทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวให้น้องโน้ตมอบอย่างเป็นทางการสักเล็กน้อยนะคะขอเชิญตัวแทนข้างล่างด้วยนะคะ เย้ ทีนี้เอาละ ใครจะเป็นคนเอาไปติดบ้าง